สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามานั่งกันหลังสวน
หลังสวน
อ่า
หัวสวนหัวสวนหัวสวน
หัวสวน
หน้าสวนเลย
นะคะบ้านพี่ปอง
ไก่
กอไก่
เอ่ออะไรนะ
ไก่อบไร้น้ำมัน
ไก่
หม้อทอดไร้น้ำมันกรอบ
หม้อทอด
นี่นะคะ
มาก
อื
เนาะ
มเพื่อสุขภาพ
อันนี้ทุกอย่างผักจากสวนเลยนะคะมา
นี่ส่วนนี้เลยนะคะมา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 
อื ม ฟินมากเลยอย่างเงี้ย น่าจะเอากระทะมาตั้งตรงนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่
โอ้โ
งวดหน้างวดหน้า
นัดใหม่
ห
งวดหน้า
ใช่ไหม
เนาะ
อืม
อืม
เอาครกมาลุยตรงนี้เลยดีกว่า
อือหือ
เราเสียดายไม่มี
จริงไหม
นะคะ
เส้นเนาะเสียดายไม่มี
นี่แหละนะคะ ถ้าเกิดว่า ไอ้ไม่มีโรคอ่าโควิดนะ
วิบวับเนี่ยนะ
เนาะวิบวับเนี่ย มันก็ถือว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าบรรยากาศแบบเนี้ย จะเจอกันบ่อยมาก
ใช่
อืม แต่เอ๊ะ ไม่เจอกันทำไมน้องอ้วนขึ้นน่ะ
ไม่คนเดียวหรอกไม่ปล่อยให้ไปคนเดียวหรอก
<laughs> เพราะว่า
พี่พี่ถอย
ไม่ได้ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่หรอก
พี่ถอยมาแล้วนะ
จริงเหรอ
ถึงถึงจะอยู่คนเดียวก็กินนะพี่น้องจ๋า
อืม อืม ถั่วหวาน
อื
จริงอะ
ถั่ว
ม
อืม
หวานหวาน
อันนี้ผัดผักหลังบ้านเลยนะคะ
อืม
อืม
ฮะ
วันนี้กินผักออร์แกนิก
เอากินถั่วยัง
เจอกันทีไรเป็นเรื่อง
ใช่เลยเรื่องกิน <laughs> อืมแล้ววันนี้กินบรรยากาศด้วยเนาะ
เรื่องกินนะคะ
ค่ะ
อืม อืม พี่เขานั่งเรียบร้อยนะคะ ดูน้องโปรดสังเกต
แบบว่า
ชุดมันบังคับ <laughs>
กระโปรงสั้น จำใจจำใจจริงๆจะจะมันก็จะ
จริง
เหินมากกว่านี้หน่อยอะนะ
ๆจริงๆเป็นคนไม่ค่อยร้อยเรียบเท่าไหร่
อืม
อืมอืมฉีกขา
เห็นไหมเนื้อข้างในมันจะ
อ
ไม่ไม่กระด้างเพราะว่าถ้าเราออกมาจากช่องแช่แข็งเลยเราอบ
ืม เนื้อมันจะชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหม
ใช่
นี่คือเทคนิคใช่ไหม
ถ้าเป็นละลายแล้วข้างในเนื้อแห้ง
ตำหัวผัก
หม้อทอดไร้น้ำมันเอาออกจากตู้แข็งแล้วเข้าเครื่องอบเลย
โรยเกลือ
อ่า
เข้า
หน่อย
อืม
แล้วอร่อย
อุ้ย
เลยคนมาอร่อย
อืม อืม
แซ่บบ่
อืม
ผักสดกรอบ
จริงๆอืมขอบคุณครับพี่
ลองลองชิมลอง อ่ะอ่ะพี่ป้อนพี่ป้อน
ๆอืม
อืม
อุ้ย
อร่อยไหม
อืม
อ่ะพี่ป้อนพี่ป้อน
ได้เลย
รักมากเลยนะ <laughs> นี่ขโมยหนังแล้วนะคะ
ไม่ใช่มา
อืมถ้าหนังก็เค็มหน่อยอ่ะพี่โรยเกลือตรงหนัง
อืมพี่ถั่วหวานมาก
อืม สดนะอืม
ถั่วสดสดอืมงวดหน้านี้ตำถั่วนะพี่เนาะ
อืมงวดหน้า
กินด้วยหัวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า
เดี๋ยวงวดหน้ามาตำถั่วกัน
ห่อผักกลับบ้านด้วยนะคะ
คุ้มเลย
อืม
แล้วมาแบบไม่บอกเจ้าของบ้านด้วยนะ
นะคะ
งั้นเจ้าของบ้านจะได้สวยทันไง
ถล่ม ใช่ไหม
อืมนั่นแหละนั่นแหละถึงได้ไม่บอกไง
วันนี้ วันนี้เจ้าของบ้านออกกลับมาจากทำงานนะไม่งั้นก็
เรามาแบบสะพ้ายเอ้ยเซอร์ไพรส์
อืม
โปรดสังเกตนะคะ ครั้งที่แล้วไปเขาสวยกว่าใคร
ใช่
อืม
ครั้งนี้เลยไม่กล้าบอก
วันนี้ อืม วันนี้น้องสาวสองคนแต่งตัวมาถล่ม
ให้ชิมให้ชิมให้ชิม
อื
อืม
ม
เนื้อเนื้อไม่แห้งนะ
อืม อร่อย
โรยโรยเกลือวันนี้ลูกสาวไม่อยู่เรากินหนังได้ ถ้าลูกสาวอยู่
มา
ลูกสาวแย่งกินหมด มันบอกว่ามาม่ากินหนังไม่ดีไขมันมันเยอะ
ไป อื
นวลน่ะ
มนึกถึงนึกถึงเส้นเลยอะ
อือหือ
เส้นขนมจีนแล้ว
อืม นี่นะคะสรรพคุณผักหลังบ้านสดๆข้าวทอง โอ้
เขาบอกว่า กินแล้วเป็นสาวสามพันปี
ข้าวทองอ่ะนะ
อืม
ชอบมาก
ต้องกินวันละกำละกำ
ข้าวข้าวทองวันทอง
ให้กินวันละกำเลยเหรอ
ข้าวทองอืม
จริงอ่ะ
มันเป็นยาสำหรับ อ่าผู้หญิง กินแล้วแก่ช้า
โอ้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าเจ้าจะเหมาไปหมดนี่แหละ
สาวสวยขึ้น แก่ช้าตายเร็วนะ
<laughs> ไม่เอาอะ
ได้ยินได้ยินแต่แก่ช้าเฉยๆไอ้คำหลังนี่มันตัดเซ็นเซอร์ปิ๊บปิ๊บอะไรไม่รู้ไม่ได้ยิน
ไม่มีเส้นก็เอาข้าวแล้วกัน ข้าวเหนียวก็ไม่มีก็ข้าวเจ้านะคะ
ช่วงนี้ลดการกินข้าวเหนียว เพราะว่าน้ำหนักวูบๆเลย
มันเกิดจากข้าวเหนียวเหรอ
คือ
ข้าวเหนียวหวานนั่น
พยพยายามจะเป็นคนดีแล้วนะแต่
เหรอ
<laughs> แบบนี้เหรอ
ก็ช้อนก็วางไปแล้วนะคะเอาไปตักข้าวแล้ว
อืมไม่ได้ไม่ไม่ไม่มัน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 ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
นั่งกลางทุ่งมันต้องกับมืออย่างนี้
ใช่ต้องอย่างนี้
อืมคำตมาด
อืม
ยามกินอย่าอาย อืม นะ
อายก็อดเนี่ย
อืม
ใช่
กินยังไงให้คนอยากกินนำนี่คือสูตรการกินนะ
สมัยก่อนนะ สมัยที่เป็นเด็กๆอ่ะ เอ่อเราอยู่บ้านนอกเราไม่ค่อยได้เจอคนใช่ไหม
ใช่
อือหือ
แล้วพี่อาจจะอาย
อือหือ
และอาพี่เนี่ย เขาก็ได้ได้ได้สามีที่แบบเออมีกระตังน้อย
อืม
อือหือ
เขาก็พาไปเลี้ยงที่ร้านอาหาร
อืม
แต่เราก็นั่งเหนียมจ้ะ สิบประขวบแล้วล่ะ
สิบกว่าขวบแล้ว
อืมจะเป็นสาวละอืม
เป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้ว
นั่งเหนียมจ้ะ
แล้วทำไม
อืม
จะกินอะไรก็
หนีบหนีบไว้
มอง อายเขินไปหมด
อืม
เขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่จำจนทุกวันนี้
เออ
ด้านได้อายอด
เออ
ตั้งแต่บัดนั้นมากูลุยก่อนเลย
อืม จริงๆยายจ๋าเป็นสาวนะกินข้าวอย่างกับหนุ่มดูดหงดูดหอยอะไรเงี้ยไม่อายนะเพราะเรื่องกิน
เพราะเขาบอกกันนะบอกด้านได้อายอด
เพราะ อือ
ใช่
แบบไม่อายจริง
ไม่รู้ค่อยเวลากิน
อืม
ค่อยลุยเต็มที่
ๆอือฮึ
ตั้งแต่นั้นมาอือหือได้ทีเลย
นั่นกระดูกตอนโต
ดอกนี้กินด้วยปะ
อืมกินด้วย
กินด้วยใช่ไหม
อืม
อือหือ
คนจีนเขากินรากทั้งรากเลยนะ
เหรอ
รากขาวๆใต้ดินอ่ะ
โอเค
เขาขายแพงนะที่เมืองจีนอ่ะ
เชื่อน้องเอ้ยน้องน้องเชื่อพี่เอาจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
เขาเรียก ถ้าเป็นคนที่อื่นเขาเรียกอ่าคนจีนเขาจะเรียก อืม มิ้นฟิช สะระแหน่ปลา
อ๋อ
อืม
ใช่เขาเรียกสะระแหน่ปลากลิ่นมันเป็นคาวปลา
อ่า อยากผอมนะคะแย่งหนังไก่
แล้วก็บ่นว่าอ้วน
ไม่ พี่ต้องเข้าใจนะน้องมันดูแลสุขภาพเรา
<laughs>
เขาไม่อยากให้เราอ้วน
อืมใช่
ไม่ได้อยากให้ดูแลเด้แย่งไปหมดเนี่ย
อ้าวตายละไอ้จ๋า
ช้า
ความหวังดี
ขยับแล้วนะคะ
อึดอัดมากใช่ไหมเอาเสื้อพี่ไปคลุมนะ
ไม่รอด
หนูก็เอามา
เนี่ยอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาคลุมด้วยตรงเนี้ย
อันนี้นั่งได้
เดี๋ยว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 คนดูเขาจะตาเป็นกุ้งยิง
ข้างในไม่ได้ใส่อะไรเลยเหรอใส่อยู่นะ
อืมเดี๋ยวตาเป็นกุ้งยิงเอาปิดขึ้นมาปิดขึ้นมา
ต้องถามตัวเองก่อนใส่เปล่า
ดูแลน้องหน่อย
อืม
อืม
อย่าเพิ่งปิดตอนนี้สิให้นั่งขัดสมาธิก่อน
เอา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 ตามสบาย
อืม
อ่า อืม
เออ
เฮ้อค่อยรับลมหน่อยโอ้โหเข่าโผล่ด้วย
รับลมหน่อย
เปิดประตู ค่อยรับลมหน่อย
เดี๋ยวจะขายไม่ออก
เออเป็นจ่าเป็นหา
โอ้ยรุ่นนี้ จะขายออนไลน์หรือจะอะไรก็ สงสัยไม่มีของแถม ขายไม่ออกแล้ว
ผักเราเนี่ยทุกชนิดน่ะ
อือหือ
ดีหมด
นะมัน
อืมธรรมชาติ
สดจากสวนเนี่ยรสชาติเขามัน
อืม ยกเว้นไอเนี่ยมันไม่เข้ากับส้มตำนะ
กินได้
ไอ้สะระแหน่เนี่ย
มันกินได้ มันกินได้พี่
อืม
อันนี้บ้านเราเรียกผักหนอกปะ
ผักแป้นปะ
ผักแป้น
ผักหนอกผักแป้นผักหนอกนี่ผัก
อือฮึ
แว่นปะ
โน้แว่นต่างหาก
เนาะ บ้านพี่ก็กุ้ยช่ายน่ะ
ก็ผู้ชายเหรอเนาะ
อืม
แม่บอกแพงมากเลยตลาดบ้านเราตอนนี้
อืม
ใช่
อะไรก็แพงอ่ะตอนเนี้ย
แพงอยู่แต่ในตลาดน่ะ สงสารคนสวนไหมอะ
เออจริงตรงนี้ก็
อืมในสวนนะกลัวเดากลัวเดา
อืม
อ่าถามที่แม่ค้าน่ะถามเนี่ยเจ้าชายน่ะผักโอ้โห ทำก็ยาก นะชาวสวนเนี่ยโอ้โหนั่งสาร
เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีเนื้อเลย
เออ มังสวิรัติเขาแอบซ่อนไว้อืมลดหุ่นพี่น้องจ๋า
หนังล้วน
<laughs>
ง่ายด้วยไม่ต้องหมัก เอาออกจากน้ำแข็งปุ๊บใส่หม้อเลย
ๆอืม แล้วแต่จริงๆเนาะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ไอ้จ๋าไปเอาออกมาใช้เลยนะมีอ่ะ
ของเขาแพงกว่าพี่อีกนะ
จริงอ่ะ
อืม
อือหือ สามร้อย
โอ้
อืม
ย
อืมอย่าง
ของพี่อะ
ของพี่สามเครื่องเลย
น้อย สองร้อยวัตต์
ก็ใช่อะของพี่ไม่ถึงเจ็ดสิบ
อืมสองร้อยวัตต์อืม
เออ
ใช้ไม่กี่ครั้ง <laughs> อืม
เรียกได้ว่า
มาค่าท้ายสวนท้ายสวน
อยู่เมืองนอกนะคะได้มานั่งแบบเนี้ยอ่าอย่างน้อยก็หายคิดถึงบ้านเราเนาะอืมบรรยากาศแบบนี้นะคะก็จะเจอเราบ่อยๆสามคน
อืม
ถ้าในช่วงที่ มีโอกาสได้เจอกันนะคะ
ขอโทษทีลืมหยิบกระดาษมา
อ่า นี่ไง
อืม
เออของใครของมัน <laughs>
ตัวใครตัวมันเนาะ
ใช่ไหม
กินเป็นไหมเนี่ย กินกับมือเป็นไหมเนี่ย
ซักเอาด้วย
ไม่เป็นไรเอามีเครื่องไม่ได้ซักมือ
เออใช่
เอาไก่ไปป่ะพี่ฉีกให้
ก็เห็น ก็เห็นของไอ้จ๋ามันก็ย้อยเราก็เลยย้อยบ้าง
ไว้เต็มเลย
เอาไก่ป่ะพี่ฉีกให้ ส่วนน้องฉีกไม่เป็น
น้องไม่เคยฉีกอกใคร
ไปไกลซะแล้วนะคะ
น้องไม่เคยฉีกอกใครนั่นไปได้ไปได้ ใช่ปะ
อืม
อยากบอกนะคะหนุ่มๆแอดมาหลังไมค์ได้นะคะ โสดค่ะ
โสดค่ะ
สวยๆเนี่ยโสดนะคะ
โสดมีของแถม อืม โสดมีของแถม
เอ๊ะอันนี้รายการกินเรื่องรายการขายอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> หาคู่
วินาทีเนี้ย หาคู่หาคู่ให้หน่อย
อย่านะเดี๋ยวคนยกมือไว้แล้วนะ
คู่คอยคู่คอย ยกมืออย่างไว
อืม
แต่ละคนก็จะส่ายหัว ไม่เอาแล้วเว้ย
อืม เอาแล้วนี่ข้าวเหนียว
ได้เอาทางไหนทางไหน
หนังหนังนี่เข้าท่าไว้เค็มดี
เนาะ ให้ซื้ออกล้วนๆมากินเนี่ยค่อยมาซื้อนะให้ฟรีค่อยยังไม่เอาเลย
อืมอืม ไม่เอา
เหมือนกันเขาซื้อแบบนี้แล้วก็มาเทาะมาแทะแล้วทำ
แล้วก็มาบ่นว่า น้ำหนักขึ้น
บ้านพี่กินแต่ขาไก่
เหมือนกันค่ะขาไก่
ตักข้าวให้พี่หน่อย
อืม
นี่ค่ะ
Thank you Thank you
จ๋าข้าวป่ะ
เนี่ย
ไม่เอาอะ
เอาแล้ว
คนอะไรปฏิเสธข้าวได้ด้วย
โอ้โห เป็นเป็นคุณนายมาอยู่ตรงเมืองนอกเมืองนาดูกินที่เนี่ย
นี่แหละธรรมชาติของชีวิตไม่เคยลืมอะไรนะกำพืช <laughs> ด้วยกำมือ
ทำไม ทำไมไม่กระจุกกระจุก
อยากจะบอกได้เลยว่าอย่างนี้ภัตตาคารชิดซ้าย
นี่แหละคือของจริง
เพราะเราไม่เข้าอยู่แล้วภัตตาคารอะ
อืม
ไม่มีส้มตำ
นั่งรอนาน
หนู
อืม
หนู
ชอบใจผัวมากกว่า
เอาเอากระดาษให้แม่หน่อยสิลูก Thank you well ขอบคุณมันก่อนมันจะได้หยิบ
เราใช้วิธีอย่างนี้แหละเราก็เหมือนกันเนาะ
อืม
นะคะ ลูกเต้าอ่ะจะใช้อ่ะเราต้องขอบคุณเขาไว้ เป็นเอาจริงๆ ถ้าเขาทำอะไรดีนะเราก็ต้องขอบคุณทันทีขอบคุณค่ะ
หลับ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  Thank you well
เพราะเราทำบ่อยๆมันก็ชินไงหนูยังชินเลย
ใช่ มันสุก
แต่เวลา
ผิดแล้วต้องขอโทษเลย
อืมแต่เวลาที่เขาใช้เราอะนะ อยากกินนี่เนี่ย
อืม
โอ้โหกูว่าอยากอารมณ์อยากทำให้มากเลย
อันนี้ของพี่เขาโตแล้วไงใช่ไหม ของหนูเขายังเล็กอยู่กินอะไรล่ะลูก
ไม่รู้
โอ้โห
เอออันนั้นแหละเป็นคำถามที่
เออ
เบื่อมาก
เพราะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดี
เออ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวหมวกเขาจะเลอะ
ลูกชายนะ
ไม่ได้
ไม่รู้ขี้เป็ด
อืมไม่รู้ขี้เป็ด เดี๋ยวท่านผู้ชมเอ๊ะแล้วขี้เป็ดมันคืออะไรยายจ๋า
ขี้เป็ด
ไก่ชุบแป้งทอด
บ้านเรานักเก็ตใช่ป่ะ
นักเก็ตกินนักเก็ต กินเบอร์เกอร์กินอยู่ไม่กี่อย่าง
เขาจริงๆแล้วเขาก็ จำได้ที่เขาบอกอะ ที่เขาชอบดื่มที่สุดคือน้ำแอปเปิล
อืม
น้ำแอปเปิลเขียว
เออใช่ครับ
ต้องแอปเปิลเขียวด้วยนะ
กินดีนะน้ำแอปเปิ้ลอ่ะน้ำส้มก็ไม่ค่อย
วันนั้นไปว่ายน้ำ ป้าหิ้วไอ้นั่นไปน้ำผลไม้รวม
อืม
ก็เลยบอกเขาว่าดูข้างขวดสิลูกมันมีแอปเปิลเขียวอยู่ด้วยมันผสมอยู่ในนั้นแล้วลูกเขาก็เลยดื่ม
อืมโอ้
เพราะปกติเขาจะดื่มแต่น้ำแอปเปิลเขียวอย่างเดียวเขาบอก
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มนั้นแล้วอืมไปกับใครก็โอเคอยู่ยอมรับอยู่เริ่มจะนั่นแหละเริ่มโตเริ่มหวังมากเป็นผู้บ่าว โอโอเคนะคะคลิปนี้อุ้ยยาวแล้วฝากไว้แค่นี้พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เด็ก